의류 의류 เสื้อผ้า คำศัพท์เกี่ยวกับเสื้อผ้านะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ เรามาดูกันเลยคำแรกนะครับ ชีมา ชีมา กระโปรง พาจี พาจี กางเกง ทีซยอซึ ทีซยอซึ เสื้อเชิ้ต ซัมบา ซัมบา เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อแจ็คเก็ตมีคำหนึ่งนะครับคำว่าซอมพอ ซอมพอ อิบดา อิบดา สวมใส่ ใช้กับพวกเสื้อผ้านะครับ พวกกางเกงกระโปรงอะไรพวกนี้ อุนดงหัว อุนดงหัว อันนี้เขียนผิดนะครับ เป็นรองเท้ากีฬานะครับ รองเท้าผ้าใบคำแปลนะครับ คูดู คูดู รองเท้าหนังหรือว่ารองเท้าคัชชู ซื้อรีพอ ซื้อรีพอ รองเท้าแตะนะครับ รองเท้าแตะมีคำหนึ่งคำว่าชิน ชินนะครับ รองเท้าแตะ ช่างหัว ช่างหัว รองเท้าบูทนะครับ หรือว่ารองเท้าบูทกันฝนนะครับ ชินดา ชินดา สวมใส่นะครับ ใช้กับพวกรองเท้านะครับ ชินดา ยางมัน ยางมัน ถุงเท้านะครับ ช่างกับ ช่างกับ ถุงมือนะครับ มกโดลี มกโดลี ผ้าพันคอ ส่วนคำว่ามกเฉยๆแปลว่าคอนะครับ โมจา โมจา หมวก ชินดา ชินดา สวมใส่นะครับ ใช้กับรองเท้าถุงเท้านะครับคำนี้ กีดา กีดา สวมใส่ นี้ใช้กับถุงมือนะครับ ฮาดา ฮาดา ทำ นี้ใช้กับผ้าพันคอนะครับ ซือดา ซือดา เขียนใช้ นี้ใช้กับหมวกนะครับ เน็กไท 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 แมดา แมดา ผูก รัด มัด ใช้กับเน็กไทนะครับ คาบัง คาบัง กระเป๋า แมดา แมดา สะพาย แบก หาม ถ้าใช้กับกระเป๋านะครับ อันกยอง อันกยอง แว่นตา ซือดา ซือดา เขียน ใช้ ใช้กับแว่นตานะครับ ซอนกือราซือ ซอนกือราซือ แว่นตากันแดด ซือดา ซือดา เขียน ใช้ นี่ก็ใช้กับแว่นตานะครับ